สวัสดีครับพบกับเราแล้วนะครับกับครบเครื่องเรื่องไอทีนะครับ วันนี้นะครับผมก็มีคอร์สใหม่นะครับเป็นคอร์สสุดว้าวเลยนะครับเป็นคอร์สระบบบันทึกความดีผ่าน LINE Bot นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำงานร่วมกันกับตัว LIFF นะครับ หลักการทำงานของระบบนี้นะครับเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มตั้งแต่การบล็อกบอทก่อนนะครับบล็อกเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะ มีเฟกหล่นมาแบบนี้นะครับเป็นข้อความตอบรับนะครับ จากนั้นนะครับ นักเรียนนะครับสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลส่วนตัวของตัวเองได้นะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนก็ ครั้งแรกเนี่ยนะครับนักเรียนจะได้คะแนนความดีอยู่ทั้ง ครั้งแรกเลยนะครับจะได้10คะแนนนะครับเมื่อทำการ add bot นะครับ นักเรียนสามารถกรอกข้อมูลของตัวเองเข้าไปได้นะครับ กรณีนะครับนักเรียนไม่ได้กรอกข้อมูลของตัวเองนะครับ แล้วก็เข้าไปบันทึกความดีนะครับ ระบบจะทำการ แจ้งเตือนนะครับบอกว่าข้อมูลนะครับของนักเรียนยังกรอกไม่ครบนะครับต้องกลับไป ทำการกรอกข้อมูลโปรไฟล์ก่อนนะครับกดโอเคไปแบบนี้นะครับ ระบบก็จะวิ่งมาที่หน้าบันทึกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนนะครับ ผมก็จะใส่นะครับ ใส่ข้อมูลนักเรียนเข้าไปก่อนนะครับม2/2แบบนี้นะครับ เบอร์โทร086ใส่ เป็นข้อมูลเบื้องต้นเข้าไปนะครับ พอหลังจากที่เราบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ ระบบจะวิ่งกลับมาที่หน้าบันทึกความดีของนักเรียนแบบนี้นะครับ สมมุติ จะใส่เป็น เก็บ ของ มีค่า คืน ให้ คุณครูนะครับ พอบันทึกเสร็จปุ๊บนะครับ จะได้คะแนนนะครับที่5คะแนนนะครับหลังจากที่เราบันทึกความดี นะครับ กดโอเคไปเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีเฟกหล่นมาแบบนี้นะครับ พร้อมกับบอกข้อมูลการกรอกนะครับแล้วก็คะแนนรวมทั้งหมดที่มีอยู่นะครับคือ15คะแนนละตอนนี้นะครับ นักเรียนสามารถเข้าไปดูข้อมูลนะครับของตัวเองได้นะครับ นี่นะครับ จะมีข้อมูลประวัตินะครับ ว่านักเรียนกรอกเข้าไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับมีคะแนนสะสมตอนนี้นะครับ คะแนนความดีสะสมตอนนี้กี่คะแนนนะครับ สมมุติว่าเราจะทำการลบนะครับ ลบข้อมูลนะครับกดใช่ ก็จะเหลือข้อมูลอยู่1ข้อมูลนะครับ ก็คือการบันทึกความดีอยู่ 1 ครั้งนะครับ คะแนนก็จะถูกหักไป 5 คะแนนก็จะเหลือ 10 คะแนนณตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับ นักเรียนก็สามารถกลับมาแก้ไขข้อมูลของตัวเองได้อีกนะครับ นี่นะครับ สมมติว่าตะกี้ลืมใส่จุดนะครับ ลืมใส่จุดก็สามารถเข้าไปเปลี่ยนได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกระบบหนึ่งนะครับที่เป็นระบบสุดว้าวเลยนะครับ สามารถใช้งานได้แบบเต็มระบบรูปแบบเลยนะครับ ใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดคอร์สนี้ให้เรียนนะครับ เร็วๆนี้นะครับ ใครสนใจเตรียมพร้อมได้เลยนะครับ ระบบบันทึกความดีผ่าน Linebot นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อกับ LIFF นะครับ เป็นแบบ Full นะครับ แบบ Full System เลยตรงนี้นะครับ สามารถเรียนเสร็จปุ๊บนำไป config ใช้งานได้เลยนะครับ ใครสนใจติดตามชมเร็วๆนี้ครับผม สวัสดีครับ